สามก๊ก ตอน กบฏโจรโพกผ้าเหลือง ณ ปลายราชวงศ์ฮั่น แผ่นดินจีนอยู่ในภาวะเสื่อมโทรม บ้านเมืองเต็มไปด้วยความอดอยาก ข้าราชการฉ้อฉล รีดไถประชาชน จักรพรรดิอ่อนแอ ถูกขุนนางกังฉินครอบงำ ชาวบ้านต้องทนทุกข์ จากภาษีอันแสนหนักหน่วง ซ้ำร้ายภัยธรรมชาติ ทั้งน้ำท่วม และความแห้งแล้ง ก็รุมเร้า ความสิ้นหวังแผ่ไปทั่วทุกหัวระแหง เปรียบเหมือนยามค่ำคืน บนท้องฟ้า ปรากฏดวงจันทร์ครึ่งดวง เพราะถูกเมฆหมอกบดบัง หมู่บ้านต่างๆเงียบสงัด ได้ยินเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว กับเสียงสุนัขเห่าหอนอยู่ลิบๆ ประชาชนที่เคยใช้ชีวิตสงบสุข บัดนี้ต้องหวาดระแวง ไม่รู้ว่ากลุ่มโจรหรือทหารของราชสำนักจะมาปล้นสะดมเมื่อใด แต่ภายใต้ความมืดมิดนี้ ได้มีเปลวไฟแห่งการต่อต้านลุกโชนขึ้นมา ณ สำนักลัทธิเต๋า อันเร้นลับในหุบเขาเสียงกู่ ชายวัยกลางคน รูปร่างผอมสูง สวมชุดยาวสีขาว ยืนอยู่เบื้องหน้ากลุ่มศิษย์ คนติดตาม สายลมพัดไล้เคราของเขา ให้ปลิวไสว ในแววตาคู่นั้น ฉายประกายของอำนาจ และความทะเยอทะยาน เขาคือเตียวก๊ก ผู้นำลัทธิ และผู้ก่อการกบฏครั้งใหญ่ เสียงสวดมนต์เบาๆ ดังก้องไปทั่วหุบเขา เตียวก๊ก ชูมือขึ้น ก่อนจะกล่าวเสียงหนักแน่น ฟ้าสีครามจากดับสูญ ฟ้าสีเหลืองจะขึ้นครอง ประชาชนทั้งหลาย ถึงเวลาแล้ว ที่พวกเราจะโค่นล้มฮ่องเต้ อันเสื่อมทราม คนใดร่วมมือกับเราจักได้รับความรุ่งเรือง ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของคนศรัทธา คบเพลิงถูกจุดขึ้น เป็นสัญลักษณ์แห่งการปฏิวัติ ชายหญิงนับหมื่น ต้องอดอยากและเคียดแค้น ต่อความอยุติธรรม ต่างพากันสวมผ้าโพกหัวสีเหลือง กลายเป็นโจรโพกผ้าเหลือง กองกำลังกบฏที่กำลังจะแผ่ขยายไปทั้งแผ่นดิน รุ่งเช้า ณ เมืองลั่วหยาง เมืองหลวงของราชวงศ์ฮั่น เมฆสีหม่น บดบังแสงอาทิตย์ คนเดินกันขวักไขว่ในตลาด ทหารลาดตระเวน ตามตรอกซอกซอย อย่างเคร่งเครียด ขณะที่ขุนนางในวังหลวง ต่างพากันแตกตื่น กับข่าวร้ายที่ถูกส่งมาจากหัวเมืองต่างๆ กบฏโพกผ้าเหลือง บุกยึดเมืองไปแล้ว กว่า 20 แห่ง หัวเมืองทางเหนือ และตะวันออกถูกทำลาย ข้าหลวงหลายคนถูกฆ่าตาย ในท้องพระโรงจักรพรรดิฮั่นหลิงตี้ประทับอยู่บนบัลลังก์พระพักตร์หวาดหวั่นพระองค์เป็นจักรพรรดิมัวเมาในสุรานารีปล่อยให้ขุนนางกังฉินบริหารแผ่นดินจนตกอยู่ในสภาพย่ำแย่บัดนี้เมื่อศัตรูอยู่เบื้องหน้าพระองค์ทำได้เพียงทอดถอนพระทัย เราจะทำอย่างไรดี ขุนนางเฒ่าคนหนึ่งก้าวออกมาคุกเข่าลงแล้วกราบทูล ฝ่าบาทถึงเวลาจะต้องเกณฑ์กองทัพจากทั่วแผ่นดินขอให้มีประกาศว่าผู้ใดสามารถระดมไพร่พลปราบกบฏจะได้รับตำแหน่งและอำนาจ จักรพรรดิพยักหน้ารับสั่งให้ระดมพลประกาศเกณฑ์ทหาร นับจากนั้นใบประกาศของราชสำนักถูกส่งไปยังหัวเมืองทุกแห่งประกาศสิทธิ์ของราชวงศ์กระตุ้นให้ขุนศึกและขุนนางทั้งหลายเร่งระดมไพร่พลเตรียมทำศึกครั้งใหญ่ ในเมืองตุนกวนทางตอนเหนือของแผ่นดินณประตูโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งมีป้ายแขวนไว้เขียนด้วยหมึกดำตัวโตว่า รับสมัครทหารอาสาปราบโจรโพกผ้าเหลือง ภายในโรงเตี๊ยมบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงสนทนาและเสียงดื่มสุราชาวบ้านและพ่อค้าต่างพูดคุยถึงเหตุการณ์บ้านเมืองบางคนหวาดกลัวบางคนโกรธแค้น ท่ามกลางฝูงชนชายหนุ่มร่างสูงใบหน้าสง่ากิริยาสุภาพเรียบร้อยนั่งอยู่เงียบๆพลางส่องสายตามองชาวบ้านรอบข้างเขาคือเล่าปี่หรือหลิวเป้ยสืบสายเลือดฮั่นแม้เป็นเชื้อพระวงศ์แต่ต้องเติบโตอย่างสามัญชนทำอาชีพทอเสื่อขายหาเลี้ยงชีพ ขณะเดียวกันชายร่างใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาเขามีใบหน้าดุดันหนวดเครารกยุ่งสวมชุดแขนกุดโชว์กล้ามเนื้ออันกำยำมือถือขวานใหญ่ชายผู้นี้คือเตียวหุยคนค้าขายเนื้อที่มีนิสัยใจร้อนและรักความยุติธรรม เตียวหุยเหลือบมองใบประกาศรับสมัครทหารก่อนจะร้องตะโกนเสียงดัง พวกโจรโพกผ้าเหลืองมันเหิมเกริมเกินไปแล้วแผ่นดินนี้ต้องการคนกล้าข้าจะเข้าร่วมศึกครั้งนี้ เล่าปี่ได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มพลางกล่าวขึ้นว่า ข้าก็คิดเช่นนั้นบ้านเมืองต้องการคนที่ยินดีจะเสียสละ ไม่นานนักมีบุรุษหนึ่งท่านเดินเข้ามาในโรงเตี๊ยมเขามีร่างสูงใบหน้าเคร่งขรึมเครายาวสีดำปลายแตะถึงอกดวงตาสงบนิ่งแต่แฝงไว้ด้วยพลังนี่คือกวนอูนักรบพเนจรภักดีต่อคุณธรรม เมื่อทั้งสามได้สนทนากันก็พบว่าพวกเขามีอุดมการณ์เดียวกันคือต้องการกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นและคืนความสงบสุขให้แผ่นดิน เตียวหุยเป็นคนใจร้อน จึงเสนอว่า ถ้าพวกเราคิดเหมือนกัน ก็ควรสาบานเป็นพี่น้อง ร่วมเป็นร่วมตาย ณ สวนท้อที่เบ่งบานสะพรั่ง แสงจันทร์ทอประกาย ส่องผ่านกิ่งไม้ ทั้งสามยืนเรียงกัน เบื้องหน้ามีแท่นบูชา เขาเทสุราลงพื้น เป็นการอุทิศแก่สวรรค์และแผ่นดิน แม้เกิดคนละวัน แต่ขอให้ตายวันเดียวกัน คำสาบาน ดังก้องในความเงียบสงัด นับจากวันนี้เป็นต้นไป เล่าปี่ กวนอู และเตียวหุย มิใช่เพียงสหาย แต่เป็นพี่น้อง ร่วมเป็นร่วมตาย